เวลาขูดมันจะได้ไม่ สกปรกให้ผิวมันเรียบ มันดูสะอาด
กระต่ายขูดมะพร้าว กระต่ายมันกินมะพร้าว ขวด กระต่ายมันกินมะพร้าว
ถ้าไปนึ่งนี่มันไม่อร่อยเลย
ไก่จังม่วงเราไปตั้งไปได้แต่ละนะ นี่ ตัวผลละผลนั่นจะไป เนี่ยทุกคน เขามันคนหัวนั่นแหละวะ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดข้าวเม่าบ่
ได้เลยครับ ดังไฟไว้เด้อที่ยี่เขาเมาโอ้พยี่เขาล้ำ
น้ำฮ้อน
เออเออหอนตัวละ
ฮ้อนตัวพุ่นน่ะควนออกพุ่นน่ะ
ตัวน้ำยังไม่ใส่ ถ้าขอใส่
เขาใส่บ่
ถ้าขอใส่ที่อะไร
เยอะหรือเปล่า
ใส่หมดเอาใส่ละคนใส่กันเอาน้ำตาลมา
ใส่น้ำตาลก่อนหรือว่าคนไปเลย ใส่หมดหรือเปล่าเนี่ย ใส่หมดนี่บ่
เบิ่งใหม่ก่อนไหมให้มันพอ คนคนเข้ากัน
คนขึ้นมา ใส่อะไรบ้าง ใส่ถั่วแล้วก็มัน แล้วก็ใส่ อันนี้คือกะทิ น้ำกะทิ เดี๋ยวรอน้ำตาล เดี๋ยวน้ำตาลยังไม่มาเด้อ เนี่ยน้ำตาลมาใส่ด้วย
อันนี้หน่อยกิ้วๆนี่บ่ได้ให้ยัง แต่ให้ก่อนสารแม่นด้วยให้ก่อนสารมาเสียน้ำ ต้องใส่ยังแนว
อันไหน
ไม่ต้องกันของซื่อๆ
อันทั่วไปน่ะบ่
อันนี้หน่อย หน่อยโพด
มันเต็มหรือเปล่าล่ะ
เอ็มอย่าไปเคาะมากเดี๋ยวมันแน่นแล้วมันข้าวมันไม่สุก แล้วกรอกน้ำใส่ไปอีกมันไอ้นี่ยังไง
อ๋อของเขาจังนั้นน่ะ
ของใครเอาแต่ข้าวใช่ไหม
เอาแต่เขากับมัน
ข้าวกับมัน
บ่แม่นว่าใส่ตั้งแต่เขาเด้เอามันใส่น้ำเด้ นี่มันอยู่น่ะ
บ่ถั่วเหลืองวันเถอะ
บ่เอาถั่ว
บ่ถั่วดำ
อุ้ยเอาแต่ข้าวจริงๆอ่ะ
ก็นี่ไง
เอามันใส่น้ำ
ก็เนี่ยมีมันด้วยเนี่ย จามอเดอร์กระบอกไหนแยกออกนะ
แยกออกแล้ว แต่ว่าลงเถอะ
เอา
ไม่สิเอาอันนี้วะติ <laughs> สิเอาอันนี้วะติ
เอา บ่ยากบ่ เดี๋ยวก็ยับเย้ากะทิใส่เขาไหล มันก็เขา
เอา ไว้จั่งซั้น ก็เอากะทิกับมันตัว ว่าเอาถั่วซื่อๆแหม
มันเป็นอย่างว่าตัวมันแสบค่ะ
ก็บ่ชอบเนาะก็บ่ชอบแหม
ว่ามันสมบ่แห้งหรอมั้ย โอ้
คนเราไม่ชอบกินถั่ว
ชอบแต่ขั่วถั่วคั่ว
ปุ่นอันนี้ไงบูดพุ่งรถนี่
<laughs>
ปุ่น
ชอบอันใหญ่นี่แหล้ววะ
ปุ่น
ตอนกรอกนี่ง่ายคักวะ แต่ตอนกินนี่ติ ว่าสิเบิดอ่ะ นี่ดู อันนี้ของค่อยบ่
อืม
ว่าจะกรอกเองไม่ได้กรอกเลย
ต้องกรอกแล้ว
ดูตะกล่องมันยังมากกว่า
อันนี้นะตายเยอะ
ใส่
แยกไว้เอา
สิจำได้บ่ล่ะสั่นก็มู่บ่บ้างลองดูมันสั่นทั้งมู่บ่
มีอันนี้ด้วย ขีดนี้ออก
สิจำได้บ่ล่ะ
ไม่จริงว่าอย่างจริงว่าตอนละพี่
ก็จีกว่าทุกอันน่ะสิจำได้ติ
นี่
เดี๋ยวเนี่ยมัดใส่ไม้กันได้หรอก
สั้นๆเนี่ย
สั่นทำได้ นั่นล่ะเออ
มาจำได้เนี่ยมีรอยบากเยอะๆกว่าเพื่อน
เออบาดคือกันคนนั้น
<laughs> นี่ห้อยบาทกันหลาย
เดี๋ยวมาฮิต
นี่ไง
ไหนมา
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ตัดอีกวะ
ไปละ
มัดพอดีละสองบังสองไม้ลำลำ กินเนื้อตุกแล้ว ไว้ตั้งเจียไม่เฮ็ดไว้แล้วก็มาอุ่นกินมื้อนั้นมื้อนี้
มา มา
ไม่ต้องเอาไว้นี่
ปาดตรงนี้มันออกด้วยแล้วก็เคาะ ให้มันออก ที่พงอ่ะ
แม่งบ่ได้
โอ้ยพื้นน่ะเปียกหมดแล้ว สอบตาอันใหญ่นี่แล้ววะ เต็มไม้เต็มมือดี
กินต้องไปบังกะลามบังกะลามซะนี่
<laughs> แม่มันร่วงอ่ะนะเอา
ถ้าเห็นกะลามมุกเข้าไป
ได้เท่าไหร่แล้วนี่ 2 4 6 8 10 12 13
ที่บ้านเผาที 50 60 หลายคน
4 15
เจ้ายักษ์คนว่าเจ้ายักษ์เจ็บลำไรอยู่หัน
อันนี้ต้มก่อน
ต้มซ้ำนี่ล่ะ
เอามา
เอาไปต้มใส่ก้นมาหนึ่งเดียว
บ่เขาใส่
ถูกเรายังเอา
สูตรแม่ข่อยนี่ต้มก่อนต้มก่อนค่อยเผาเพราะว่าเฮ
เต็มบ่ใส่น้ำหม้อหนึ่ง
บ่ละ
าบ่มีพื้นที่เผา
ใส่แล้วเนาะบ่เตรียม
ใส่หัวข้อ
พื้นที่
มาเตรียมบ่
นั่นเนาะ
เผา
ใส่หัวข้อเนาะ
เดี๋ยวรู้กัน
เอามาเอามา
เดี๋ยวรู้กันจะเป็นยังไง
เอามาฉันบ่เต็มฉันบ่ได้นี่ไปต้มด้วยกันนั่นน่ะ
เอามาเผาใส่กันเลย
บ่ข่อยจะเผาเอาดอก
อ่าเผาเลย
เอามาต้มใส่กัน
ย่าน
ให้เขาไปเผาเถอะ
เอามันยังสุกมันยังสุกเสมอ
เออ
ไปรอดไปรอดไปรอดไปไปไป
ลองให้เขาไปเผาดู
แต่ถ้าไปเผานี่ไหม้มันบางยังไม่สุก
บ่ข่อยก็สิต้มคือเจ้าล่ะแต่ว่าใส่น้ำเต็มหม้อหนึ่งเลยบ่
เออ
อันมันบ่ท่วมจังซั่นเฮ็ดแบบใด
เจ้าเฮ็ดจังไดก็ได้ว่าจะให้มันท่วมหูบังข้าวหลาม
โอ๊ยป่ะ
ห้ามให้ท่วมหูนะให้น้ำห้ามให้น้ำท่วมหูบังข้าวหลาม เจ้าสิใส่น้ำใส่หน่อยหลายไปได้ก็ได้
บ่เชื่อเด้บาดนี้
อีหลี
อย่ามันเต็มบ่ติ
อย่าให้มันเต็มจนวันล้นท่วมหูบังข้าวหลามบ่ได้มันสิกะทิสิออก
โอ้ยมันหล่น มันหล่นหมดหนึ่งเขาว่าได้แล้วเนาะมันหล่นหมดหนึ่งก็ไฟหมอดบ่หนึ่ง
น้ำเฮ็ดจังเฮ็ดวิธีใดดอกมีแต่แม่เฮ็ดแล้วก็กินโลดแม่
คันล้นคันล้นคันล้นมาหนึ่งน้ำก็ไฟก็สิดับมีคนน้ำล้นลง
ไปไปเมียไปไป ไล่ขาแม่ตาเมียโลด
เห็นเขาหัวปัญญาว่าเขาโว้นั่นว่า
แต่ว่าใส่ตดหมาบ่สุบังเด้อ
อันนี้เป็น
เป็นสูตร
สูตร
เป็นสูตรของเขา
ไม่ใช่เผาข้าวหลามต้มข้าวหลาม
ต้มข้าวหลามเผา
ว้ายสิไปกินหัวมันจังไดมันบ่ทันได้เผาอ่ะ
ต้มแล้วก็นั่งเผามันจังนั่น
โอ้ยก็โดนตาเถอะ
สูตรแม่ข่อย ข้าวหลามต้องเอามาเผาก่อน
ต้มก่อน
เออบ่แม่นบ่ผิดเอาไหม สูตรแม่ข่อย
เอาเรื่องรถหมา
ข้าวหลามต้องเอามาต้มก่อน เอาไปเผา
แล้วยังมาทางไฟ
เออแล้วค่อยเอาไปเผาใช้ไฟ
ต้มจะน้ำบกไปแล้ว
มันก็จะทำที่บอกแล้ว
ต้องเอาผ้ามายัดคางอีกบ่
แม่น ยัดไว้ไว้
โอ้
ครับพี่น้อง
สูตรไผสูตรมันเด้อเนาะ มันเป็นสูตรของไผของมันเด้
อยากขึ้นข้างล่างขึ้นข้างบน
โอ้ยจะเป็นจังไดดอกกูก็ได้
เคยกินได้เฮ็ดบ่ วัดว่า
ฮะ
ยกฝาซึ่งขึ้น
ลุก
ไปเผาน้ำแม่จ้ะ
เอาฝาเผาหน้านี่พาเราไปเผาไว้
ลง
หกพันมันก็จะขึ้น